ยิงยาว
แต่ว่า
วิ่งเลย
ตกปลาตกปลาทะเลจะง่ายกว่า ปลาดุกตัว
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย รวดเดียวนะ
ไปเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยววิ่งตามคน
คันพิเศษด้วย
เฮ้ยพี่มันมาหาผมพี่อ้อย
เหี้ย
แปด
เออเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
หายแล้วอ้อมไงวะเนี่ย เผากูก็พอ
ได้ไหม
รอดพี่รอดอยู่ โอ้แม่งมุ่งหน้ามาหาเลย
แม่งไม่ต้องล่อเลยวะ
นะนู่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเข้าอีกทางนึงก็ได้
เฮ้ยวิ่งมาแล้ว โอเคโอเค
ไม่กล้องเขายืดจังวะ
พี่ต้องให้แบนเนอร์เห็นพี่ตลอดอะ
โคตรแสบตาเลยกล้อง
อ่าอ่าเห็นละ
นั่นแก้ว
เบนเนอร์กำลังลงคอยว่ะ กูดูฝีมือเกมแป๊บนึง
พี่รอดได้ปะ พี่วิ่งไปรอดได้ไหม
แป๊บนึงฝีมือเกมแป๊บนึง ใจเยอะ
โอ้ยโอ้ย อุ้ยเฮียโอ้โหแทงกูน็อกเลย
เหี้ย เปิดประตูไม่ได้ป่ะ
ชิบหายแล้วผมแตก
เนี่ยเปิดประตูไม่ได้ป่ะ
ฟิวหมดปะพี่
ใช่ปะ ใกล้จะหมดนะแต่ยังไม่หมด เปิดประตูไม่ได้วะทำไมวะ
เฮ้ยผมผมนิ่งอยู่ผมนิ่งอยู่ผมนิ่งอยู่ผมเนียนอยู่
บัตรบัตร บัตรอันนี้ก็มีอยู่ตรงนี้นะ
โอ้โห ตาดีซะด้วยไอ้เย็ดครก ย้อยเปิดไฟได้ไหม
ได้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 
เปิด อี เอฟ พี่เปิด อี เอฟ เปิด อี เอฟ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เกือบตาย
อ๋อ เปิด เอ บี ก็ถึงเปิดประตูไม่ได้ เราเข้าไปอยู่อันนี้ได้ไหมวะ แล้วเข้าไปขายกับห้องกับห้องพร้อมเดียวกันอ่ะแล้วเงียบๆแล้วให้มัน แล้วก็ถ้าเราขายเสร็จก็เงียบๆให้มันออกไปก่อนแล้วเราก็ย้ายห้อง
เออได้นะผมขายได้ละห้องหนึ่งเออเดี๋ยวลงไปอยู่อีกห้องไว้ก่อน
เออ เออไปอยู่ห้องที่เราขายได้ก่อนอ่ะ
มันมันมันต้องมีคนอยู่ในนี้คนหนึ่งรอเปิดประตู
เออมามาเดี๋ยวอยู่ให้แล้วไอ้ไปดาวเลยก่อนไปไปไล่เปิดไว้ทีก่อนไปได้ไหม
ได้พี่ได้นะ
เออแล้วอยู่อันนี้รอเปิดให้
ของแง่กันของแง่กัน โอ้ยมาร์คสิบแปด หรือว่าจะไม่เกลือนะวันนี้ เฮ้ยนี่ไง อาร์ พี จี พี่ออย
เฮ้ย
อ่าได้สองลูก
เอาแล้ว
นี่น้อย อาร์ พี จี ว่ะ
ถ้ามีคนดักพี่ดิดเลย
โอ้จะไปรู้เลยรู้อีกทีก็สี่สิบลงรถแล้ว
เออ
สกา
หก ร้อยนัดว่ะ
ไอ้รถสามคันพี่หามาจากไหนเนี่ย
ซื้อมาซื้อมาคันหนึ่งอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งไปใส่อะไรเพิ่ม
เยอะ ระเบิดขว้างลูกละเท่าไหร่อะ
อุ้ยบาเลตพี่อ้อย วันนี้ไม่เกลือวันนี้ไม่เกลือ
เฮ้ยบาเลตมาแล้วว่ะ
วันนี้ไม่เกลือวันนี้ไม่เกลือ
อุ้ย
หรือว่าเมื่อวานมันยังไม่ได้ปรับหรือเปล่าวะพี่
บาเลตของดี
บาเลตว่าวันนี้ มา
เปิดเลย
บาเลต หายากด้วยนะ
อะไร
เฟียรอนะถ้าประตูปิดที่กดเปิดให้ผมนะ
อ่ะฮะ
อ้าวเหี้ยถูกเลยว่ะ <laughs> อ่า
โอ้ย
ห้าหกศูนย์เดี๋ยวไปอีกห้องเลยพี่ออยมารอห้องนี้ก็ได้พี่
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาของออกไปวางหน้าห้องก่อน
โอเคอ่ะ
ของมันเอาไปหมดได้ยังไงวะ
<laughs> ได้สกา
หรือมันต้องทำรูปแบบ อันนี้วะ
เอ ดับเบิลยู พี ผมไปดาวอีกห้องอ่ะพี่
ขนของออกมาให้
พี่ออยเปิดประตูได้ปะ เปิด
ได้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 
เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย โอเคเข้าในเลยพี่เข้าในเลยเดี๋ยวมันเผา มันจะเผาของเราหายเปล่าวะพี่
เอ้ยถ้าถ้าถ้ามันมันไม่ยินไม่ได้ยินเสียงเรามันมันไม่เผานะ
กลับแล้วกลับแล้ว
ไปแล้ว
แหมมีมารยาทดีปิดประตูให้ด้วย คิดอะไรไปแล้ววะ โอเค ได้ละ เคลียร์เอาของมาไว้นอกห้องได้แล้วนะพี่ออย เข้าห้องนี้ได้ละ
เอออ่า กำลังออก ลูกเองนะปืนสองลูก
เฮ้ยไม่ลงวะ
เอ ดับเบิลยู
ไอคนที่มันไขเร็วๆมัน
เฮ้ย
มันน่าจะ
เอาจิบหายดิพี่ออยผมบอก <laughs> ว่าแล้ว ฟิวหมด
พี่ทำไงวะ
หมุนพี่
โหเราต้องหมุนแล้วก็วิ่งล่อคนหนึ่งอะพี่ล่อแบนเนอร์คนหนึ่งอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ต้องหมุนสองบานสามดิ
ไปให้กูหมุน กูจะบ้าตายเลย
เออเราใช้เวลานานไป
อ่ะนะเปิดด้วยมือนะ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่จะหมุนเลยเหรอ
แต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิดพี่หน่อยดิ
อ๋อ
เหมือนไอ้ตัวนั้นมันจะเนี่ยเลิศว่ะ เฮ้ยเปิดเปิดไอ้ไอ้นะ
ไปแล้วไปแล้ว
เหี้ย
พี่ออยทิ้งไขควงให้ผมหน่อย แม่งมันจะไม่พอละ
อยู่นอก งั้นก็งั้นเราเสียงดังให้ ไอ้ตัวนั้นมันออกมาได้ไหมวะแล้วให้มันเปิดประตูให้เรา
ได้พี่มันก็จะได้บานนี้ไงแต่ว่าข้างบนไม่ได้อะ
เออเดี๋ยวนะเนาะเออ
ต้องให้ต้าต้องให้ต้ามายิงปืนข้างนอกให้อ่ะ <laughs> ต้า <laughs> ช่วยหน่อย
ไม่ฉันรู้เหรอ
ช่วยหน่อย
ไหนวะ
ช่วยหน่อยน้อง
เออ
อยู่
บังเกอร์
อยู่ ผมอยู่บ้านเลยนะ
<laughs>
ไปไงอะ
เอาไหมเอาอะไรไหม
ประตู ปิดก่อนก็ได้นะพี่เนี่ย
ยืดดักเลยจะออกไงวะ พวกปืนพวกแม็กสิบแปดอะไรมันต้องเอาไปก็ได้มั้งเหรอ
ไม่ต้องอะไรไปเอาแต่
ยิง
มันหาได้จากนั้นหรอก
กระสุน
เออเอาไปแต่กระสุน
กระสุนกับของแต่งอ่ะ
ก็
ออกไงดีวะ
นะ
เอออันนี้ได้ไหมวะเอาไหม
ยังไงพี่
แบบเราล่อให้แบนเนอร์อยู่ห้องเนี้ยแล้วมีคนวิ่งคนหนึ่งออกไปขายประตูขายประตูไปอ่ะ
ได้แต่ว่าเราจะล่อมันเข้าห้องนี้ยังไงคิดก่อน
ล่อให้มันอยู่หน้าห้องเนี้ย
เอางี้พี่เราเดี๋ยวเราออกเดี๋ยวเราออกไปพร้อมกันสองคนใช่ไหมแล้วถ้าแบนเนอร์มันตามใคร
อ่า
คนนั้นวิ่งเข้ามาห้องนี้ อีกคนนึงวิ่งไปไขประตู
อ่า ได้ได้
ไปดีกว่า
เปิดเปิดใหม่ก็ได้นะห้องนั้นมันใช้รหัสเดิมใช่ไหม
เอ้ย มันไม่มีไฟพี่เปิดไม่ได้
เออมีไฟที่
<laughs> มาผมจะล่อแล้วนะ
อ่า
หมุนประตูเลย
คิดว่าผมจะได้แน่นอนปะ
แม่งมาละ แม่งมาแล้วพี่ออย คือเราต้องวิ่งสวนนะพี่วิ่งสวนออกไปก่อนเฮ้ยพี่วิ่งก็ได้พี่วิ่งพี่วิ่งไปหามันแล้วก็ลากเข้าห้อง วิ่งไปหามันแล้วก็ลากเข้าห้องเนี่ยลากห้องขวาเข้าห้องขวา
แล้วห้องไหนวะ
ให้มันเห็นพี่อะพี่ออย
เออไอ้เหี้ยตอนนั้นก็มาอีก
โอเคโอเคมันไปหาพี่ละเฮ้ยเฮียมันกุ๊บผม
เอ้า
อ้าย
ไอ้เหี้ยอย่าฆ่า
กูเต้ พี่ออย อ้า กูตายกูตายกูตาย
ตอนนี้ก็มากลัวเย้ย
ตายกูตาย
ใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ออยรอจิ้มผมก็ได้
ไม่มีเข็ม
ผมมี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 ผมทิ้งไว้แล้วผมอยู่ในกระเป๋า โอ้ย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 โอเคเดี๋ยวพี่นั่งเงียบๆก่อนก็ได้
เอามาได้ไหม
ก็ยิงปืนพี่ยิงปืนยิงปืนเลยยิงปืนเลย
มาแล้ว
ไปแล้วจื้อผมเข้าไอ้ดอบได้เลย
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงเลย โอ้ยแม่งตะครุบผมอย่างเงี้ย
มันมันมัน
มาหากูอีกปะเนี่ย
มัน
เออตะครุบปุ๊บมันมาหาผมเลยอะ
เออ มันไม่มาหากูเหรอไอ้ป่ะ
คือผมโดนตะครุบไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่มาหาว่ะ
โอ้ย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  ไม่ตายรอบนี้ไม่ตาย เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่เอ้ยเนี่ยเนี่ยพี่ออยรอพี่ออยรอออกก็ได้
เดี๋ยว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  เอ็งเอ็ง เออ เออเอ็งรออยู่ตรงนี้นะ
ได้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 เดี๋ยวรอย่องออก
เดี๋ยวเออ โอ้ยเหี้ย
ไม่พี่ออยพี่ออยเข้าเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน รอมันกลับอ่ะพี่พี่ตามตูดมันไป
อ๋อ เดี๋ยว ไปไปไหนวะ
พี่เก็บไหมเก็บไหม
เอามาเดี๋ยวไว้เองเดี๋ยวพี่จะขอชุบไปตรงนี้เลย
พี่อย่าลืมพิการนะอย่าลืมพิการนะ เดี๋ยวพี่ย่องตามตูดมันไปก่อนแล้วก็หลบหลบไปตรงหน้าประตูเดี๋ยวผมรอมันก่อนพี่ค่อยหมุน พี่มีปืนไหมผมผมไม่มีปืนผม ย่องนี้ย่องนะอย่าใกล้มากนะ
อุ้ยต้องสี่เก้าอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้อย่า
อุ้ยลองแดงอ่ะ ลองขึ้นระเบิดไอ้เยี่ยมจะไปยังไง เอาไม่ได้
เอาออกไปนะ
เราไม่เอากระเป๋าใหญ่ไปเลย โอ้โหแต่เอากระเป๋าไปทำไมวะ
เอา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 มาอยู่ เอาแม็กแม็กแม็กไหม
เออ
ไม่ไม่ทิ้งก็ได้
เอาไปก่อน
เพื่อลองข้ามประตูไปก่อนก็ได้
เสียงคนเสียงคน
เออ
ใช่ป่าวไม่ใช่
เดี๋ยวรอประตูใกล้จะปิดก่อน
เว้ย ไปไปดีกว่า รังผึ้งอะรังผึ้ง
เดี๋ยวผมเก็บของเข้าห้องแป๊บ
เออ
ถึงหน้าประตูแล้วบอกนะพี่
ได้ได้
พี่ต้องหลบมุมหน่อยนะอย่าให้มันเหลียวเห็นนะ
เฮ้ย มีวงจรฟรีโฟด้วยไอ้เหี้ย
อ่าถึงหน้าประตูนี้ละ
โอเค เอามีเก็บเสียงอีก
เอาไงดีวะ อ่ะ ทิ้งอันนี้เลยนะ ทิ้งกล่องกิฟต์นะพี่
เหี้ยแม่งไปเชี่ยตัวนี้ออกมา
เฮ้ยมันไม่มาหาผมหาผมป่าวะเฮ้ยมามามาพี่มันมาหาผมมา
มันไม่ออกเลยไอ้ เปิดมาแล้วมาแล้ว
โอเค
เออเดี๋ยวเองล่อให้อยู่นะนะ
พี่เคลียร์แล้วก็หมุนเลย เฮ้ยจะได้ออกแล้วเว้ยกูจะได้ออกแล้วเว้ย
ไปไปมันมา มันไปยัง
เนี่ยเนี่ยมันมาอยู่กับผมแล้วแบบเนี้ย
โอเค แป๊บแป๊บแป๊บพันแผล
อ่าพี่ชิวๆชิวๆผมยิงเรื่อยๆชิวละชิวละ
ไปละคุ้มแล้วกู
เฮ้ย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  แน่แน่เผลอไม่ได้ปล่อยไม่ได้เลยนะ
แล้วจ้าคุ้มแล้ว
ปล่อยปล่อยกระสุนออกไปได้เลยเหรอ อ่ะปล่อยได้อีกบานละ
โอ้ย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  เผลอไม่ได้เลยอะ ไม่จะไปอย่างเดียว
ถ้าประตูมันเปิดก็คือเปิดเลยใช่ไหม
ไม่พี่เดี๋ยวมันปิด
เฮ้ยเจ็บ
พี่พี่ต้องเข้าไปพี่ต้องเข้าไปก่อน
เลยเออ
ได้อยู่เอาเป่าเล็กมาได้อยู่ใส่ได้อยู่
โอ้ยกูถึงห้องฟิวแล้ว
เออ <laughs> โอเคพี่ผมผมเงียบแล้ว
แป๊บนึงนะเฮ้ย
อย่ารอดแล้วเว้ย
เอาฟิวหกร้อยใส่พออยู่มั้ง
พอพี่พอพอ หก
เฮ้ยได้ฟิวแปดร้อยแล้ว
หกร้อยเต็มหรือเปล่าน่ะ
ได้ฟิวแปดร้อยละ
โอ้เราอยู่จนของรีแล้วเหรอ ผมปล่อยแบนเนอร์กลับแล้วนะ
โอเค เปิดห้อง เอ บี ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวรอให้แบนเนอร์ไปอ่ะ ขอพันแผลแป๊บ
แอปจะ
เฮ้ยรอดมาได้ไงวะ จงจำไว้อย่าลืมแฉลง
เออ
โอเคพี่เปิด เปิด A B G แล้วพี่ก็ลงมาเลย ค่อยๆเดินนะพี่
เออ ร้อย
รอด
ว่าไงครับพ่อหนุ่ม
เอดับเอาเอดับไปทิ้งไว้ไหนเนี่ยโอ้โดนเผาทิ้งไปปะวะอ๋ออยู่นี่
ใช่เหรอ
นี่แหละมันบักมันบัก โอ้ยดีเอายามาเยอะ
แม่งเขายาอย่างกับอะไร มาแล้ว เฮ้อ
เสื้อผ้าเสื้อผ้าพี่อยู่ด้านในอ่ะแล้วก็เอเคพี่ด้วย
เสื้อผ้าเหนื่อยเยอะ กะจะไม่ใส่เสื้อผ้าเลยล่ะ ไปไปวิ่งกันนะ
เออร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 อมันเงียบก่อนอย่าแม่งตะคุบโดน
วิ่งห้องคิวเลย
สักหน่อยสักหน่อยโอเคไปวิ่ง